งานส่วนเงินส่วนที่เหลือนะคะเราจะเอามอบให้กับมูลนิธิโดยเราแสดงความจำนงว่าเราจะเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนไว้บอร์ดทั้งหมดของมูลนิธิที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะรู้สึกพี่มัมจะบอกตัวเลขมาว่าเป็น10กว่าตัวเลยนะคะแต่ว่ามูลนิธิใช้เงินอย่างคุ้มค่ามากค่ะ เปลี่ยนเฉพาะตรงไว้บอร์ด
แผ่นกระดาน
นะคะกรอบนี้ยังคงเดิมอยู่เรียกว่าซ่อมนะคะเราก็เลยได้ 25,000 10 กว่าตัวทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนนี้เราก็จะบริจาคให้มูลนิธิไปในการเปลี่ยนไว้บอร์ดนะคะอีกส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเรามีเหลือเราได้มาไม่พอนะคะเราก็จะมอบให้แก่มูลนิธิเพื่อจะทำ กิจกรรมอะไรดีๆในด้านการเรียนการสอนอภิธรรมต่อไปนะคะแต่ว่าเราขอกักไว้นิดนึงค่ะ กักไว้นิดนึงเพราะว่าบางทีเราก็มีความลำบากในการติวเนาะเราต้องไปติวในห้องไลน์แล้วก็มีติ้งติ้งติ้งคนคงไม่ได้ปิดไมค์อะไรอยู่เรื่อยๆเราก็เลยจะขอ
เสียงดังหน่อยเสียงดัง
กักเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับซื้อซูม
เสียงดังหน่อยค่ะ
ไว้สำหรับซื้อซูมนะคะ หนึ่ง account นะคะแต่ยังไงก็ตาม มันประมาณสัก 6,000 กว่า 7,000 บาทนะคะ ยังไงก็ตามเราอาจจะปรึกษาเรื่องนี้กับอาจารย์เทพอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงให้คุ้มกับมูลนิธิมากที่สุดนะคะเพราะว่าเราก็จะใช้วันอาทิตย์แต่ว่าวันอื่นๆก็คือมูลนิธิก็ใช้ได้นะคะโอเค แล้วก็คราวนี้ก็มาถึงอีเวนต์สำคัญใครอยากรู้บ้างว่าตัวเลขเงินทั้งหมดที่เราได้มาเท่าไหร่ ทายทายทายใครทายใกล้เคียงเรามีของรางวัลให้ มีอะไรดีใครอยากได้อะไรตรงนี้เลือกมาเลย กระติกน้ำของ 73,000ใคร 79,000อันนี้คือเงินตัวเลขที่เราได้ทั้งหมดนะคะโดยยังไม่หักค่าใช้จ่าย แสนอัพเท่าไหร่ 120,000แสนเท่าไหร่นะ 120,000เท่ากันไปแบ่งรางวัลกันคนละครึ่งครึ่งต่อ ค่ะใครจะเป็นอันอื่นอีก ใครจะเป็นอันอื่นอีก ใครจะเป็นอันอื่นอีก ไม่มีใครโกยไม่อยู่ด้วย140,000 130,000 160,000 120,000 120,000 3คน
ตัวเลขหาย
120,000
125,000 101,000 150,000 เรามีผู้ที่ชนะ คือ ใครบอกเท่าไหร่นะ คือคุณแก้มบุ๋มค่ะ เราได้ตัวเลขมา 110,199 บาท สวยไหมสวยไหมแต่ว่าเราหักค่าใช้จ่าย เรามีค่าใช้จ่ายบางส่วนหักแล้วเราก็เหลือ 80,099 บาท นะคะ แล้วเราก็หักค่าซูมที่เราจะขอรบกวนอาจารย์สันดูแลเรื่องซูมใช่ไหมคะอาจจะอยากจะขอรบกวนอาจารย์สันช่วยจัดการให้หน่อยหนึ่ง ค่ะแล้วก็เราขอใช้วันอาทิตย์อย่างเดิมใช่ไหมคะครูเกต
คือซูมเนี่ย
ค่ะ
ปีหน้ามูลที่ต้องใช้ซูมเพิ่มอีกหนึ่งซูมอยู่แล้วถ้านักศึกษาเป็นเจ้าภาพซูมนะ
โอเค โอเค
ก็จะใช้ซูมนี้สอน มัชฌิมโทด้วยในวัน
โอเคถ้าอย่างนั้นดีเพราะเราก็อยากจะให้ได้คุ้มค่าที่สุด
ได้ประโยชน์นะ ได้ สามวันเลย
โอเค3 วันหรือกี่วันก็ได้เราขอวันอาทิตย์วันเดียวเนาะคุณครูเนาะ
โอเค สาธุ
เนาะเราขอวันอาทิตย์วันเดียว
นักศึกษาต้องเข้าซูมหมดเลยนะไม่เปิดไลน์นะ
เออมันไม่ได้มันร้อย account อะค่ะ
100ใครเกิน100ก็ line meeting เหมือนเดิมนะครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเราขอมอบเงินให้กับมูลนิธิ
โอเค
73,099 บาทนะคะซึ่งปีนี้ 25,000 ก็จะไปเป็นเจ้าภาพในการทำอย่างที่บอก
สาธุ
กล้อง
กล้องพร้อม
พร้อมตอนนี้เป็นตัวเลขเฉยๆนะคะ
ไม่ได้หวย
ยังไม่โอนเงินเข้ามูลนิธิไป
ไม่ใช่หวยนะไม่ใช่หวย เกิดออก099ทำไงเนี่ย เดี๋ยวเอาทองมาแปะ
ก็ขอมอบให้กับมูลนิธินะคะ
สาธุก็ ปัจจัยทั้งหมดนี้นะครับก็ใช้ในการเผยแผ่ธรรมของมูลนิธิพวกท่านก็จะได้บุญทั้งหมดเลยเนาะทั้ง ค่าเดินทางครูบาอาจารย์ค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟ ค่าอุปกรณ์ต่างๆของมูลนิธิพวกท่านมีส่วนหมดแล้วก็ ยังมีโครงการพิเศษคือถ้าเงินมูลนิธิเหลือ เราจะนำบางส่วนเนี่ยไปทำบุญโรงพยาบาลต่อในทุกๆปีที่เราทำมานะครับเพราะว่า โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ค่อนข้างมากนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่เราร่วมกับทางโรงพยาบาลก็ได้ใช้ในการรักษาคนไข้ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บซึ่ง เป็นกุศลอันประเสริฐอีกอย่างหนึ่งจะทำให้พวกเราได้สิ่งที่ย้อนกลับมาโดยเราคาดไม่ถึงคือเราจะได้สุขภาพแข็งแรงแม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บก็ หายได้เร็วเจอหมอเก่งแล้วก็เฉพาะในห้องเราเรามีทั้ง เภสัชกรผู้มีความรู้นะครับมีทั้งคุณหมอปรึกษาได้นะครับปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตางค์ด้วยสาธุ
แล้วก็ขอรบกวนเชิญอาจารย์สันค่ะ ในอีกส่วนหนึ่งที่เราจะขอมอบเพื่อจะจัดหาเรื่องซูม นะคะเรื่องซูมก็ขอมอบให้ จัดการ
อันนี้เรื่องอะไรครับ
ค่ะก็คือสำหรับซูมของเขานะคะซึ่งก็จะใช้ให้มูลนิธิใช้ได้เราขอ
ได้
ค่ะ
คือซูมเดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะซูมเนี่ย เนื่องจากปีเนี้ยที่เราใช้ซูมนะเราใช้ซูม2ซูมซึ่งผมเป็นคนที่ไปซื้อนะซื้อผ่านซูม แต่นี้ของปีหน้าที่ความตั้งใจของทุกท่านเนี่ยว่าจะมาเอาซูมมาเชื่อใช้ในการสอนการติวกันเนาะแต่คงใช้วันแค่วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยผมว่าอันนี้น่าจะมาใช้เพราะปีหน้าเราจะมีรุ่น
อาทิตย์วันเดียว
ดนตรีใหม่แล้วก็ชั้นก็ขยับไปเราต้องใช้ซูม3ซูมตอนนี้เรามีแค่2เราต้องการอีก1เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราจะขอเอาไปใช้ในการ ใช้ซูม ที่สอนด้วยในวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะส่วนเสาร์อาทิตย์ท่านก็เอาไปใช้ แล้วผมจะจัดการแต่ว่าเท่าที่ผม ซื้อมาของปีเนี้ยก็คือค่าซูมเนี่ยเป็นซูมที่สามารถจุคนเข้าได้100คนนะ ซึ่งตอนนี้เราเหลือแค่100แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิน100ปุ๊บจะเข้าไม่ได้ ให้ท่านที่เหลือจะต้องเข้า LINE Meeting นะครับเพราะอันนี้เราจะซื้อมาสำหรับใช้ ปีหน้าด้วยแล้วก็ท่านก็เอาไปใช้เสาร์อาทิตย์ในการติว
ไม่ใช่ท่านใช้วันอาทิตย์ในการติวไปหลังเราเอามาใช้เพิ่ม
เราใช้จันทร์ถึงศุกร์เนาะ
เราใช้
เนื่องจากวันที่ 2 มกรานะคะ จะเป็นวันเกิดของคุณครูเกตตี้ แล้วก็เราไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในช่วงเวลานั้นนะคะ ขอส่งมอบความรู้สึกดีๆ และวันเกิดปีแรกที่จะทำให้ครูเกตเนี่ยจดจำไปตลอดจากลูก ขอ Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะในอีกแค่ไม่กี่วันจะถึงเป็นวันเกิดของครูเกตของพวกเรานะคะ 2 มกรานะคะ
สุขภาพแข็งแรง
สุขสันต์วันเกิดดับค่ะ
มีความประโยชน์ศาสนาไปนานๆ
เค้กตัดเค้ก ยกไปที่โต๊ะนะคะ ยกไปโต๊ะไหนคะโต๊ะ ก็
อาจารย์เค้กมาถามว่ารู้ได้ไง ต้องระแวงคนรอบข้างละ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่กดดันครูเกตมากที่สุดคือตัดให้ได้ครบ 64 ชิ้นนะคะ
นี่วางไว้ตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้ว่าง
หรือตรงนี้
เอาตรงไหนคะ ตรงนี้นะ
เออ วนไปก็กลับมาที่เดิมเลย
ครูเกตค่ะครูเกตด้านนี้ค่ะครูเกตด้านนี้ค่ะ
ครูเกตตัดก่อน ครูเกตตัดก่อนชิ้นหนึ่ง
ให้อาจารย์เทพนะคะ ถ่ายรูปหน้าเค้กด้วยค่ะ ถ่ายรูปหน้าเค้กให้ด้วยค่ะ
ถ่ายรูปหน้าเค้ก ถ่ายใกล้เคียงที่สุด
ถ่ายรูปหน้าเค้ก
มาถ้วยเค้กเลย
มีช่วยกันใส่ ช่วยกันใส่
เค้กก่อน
ดอกไม้เมื่อกี้ แต่ดอกไม้เมื่อกี้
พี่น้อง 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 จานเค้ก
โอเค
ตัดให้ครบคนด้วยนะคะ
ครบคน
กดดันนะคะเรามาลุ้นกันว่าจะตัดได้กี่ชิ้นนะคะ
ตัดให้ครบคนนี่
จับเบอร์ใครได้เบอร์คนนั้นได้กิน
สงสัยกัดคนละคำ
คำนวณมาแล้วพี่น้องคำนวณมาแล้ว นี่เป็นเค้กนมสดจาก King's Bakery นะคะ
เซอร์ไพรส์สุด
เซอร์ไพรส์ที่สุดไฮไลท์ของงาน King's Bakery ค่ะเค้กนมสด หากินยากที่สุดในโลกเลยค่ะแบบนี้
เดี๋ยวครูเกตแค่ตัด birthday ก็พอค่ะ
ก็บอกคุณพอเลย
King's Bakery เขาเก่าแก่มาก ถ้าไม่แก่จริงจะไม่รู้จักหรอก ตรงนี้แหละ
ไม่ได้เพราะว่า
ก็ต้องสั่งมาตั้งบ้านเลย จะไม่เป็นร้าน เป็นร้านแล้วอะเป็นร้านขายมาตั้งแต่สมัย อุ้ยต้อง30 ปีอะ
อ้าว
คนรุ่นเก่าๆจะกินเขาจะอยู่ จะป้องปาก บ้านอยู่นนท์ไม่กินอะไรก็
ไปรู้ไงป้องปาก
รู้ถึงจะ